สวัสดีครับชาวเน็ตทั้งหลาย ตอนนี้คุณอยู่กับช่องพา Comment and Story ก็อย่างที่ทราบกันละครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยช่วงประมาณเดือนอาสิงหากันยายนที่ผ่านมาครับไทยเราเนี่ยก็ได้มีโอกาสเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันวอลเลย์บอลชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า นะครับ ซึ่งงานนี้เนี่ยได้รับการตอบรับจากแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมากจริงๆครับ เพราะว่ามีคนเข้าไปชมกันล้นสนามเลย แล้วก็เรียกว่าบัตรขายกันไม่พอครับ มีตั๋วผีมาขายราคาโอ้โหพุ่งทะยาน to the moon กันเลยทีเดียวครับ พอมีคนเข้าไปเชียร์นะครับ ก็มีเสียงเชียร์กันแบบเสียงดังเต็มสนาม แล้วบรรยากาศมันก็เลยดูคึกคักสนุกสนานกันเลยนะครับ แล้วด้วยความที่เป็นคนไทยอะครับ ไปไหนมาไหนมันก็ต้องมีของฝากติดไม้ติดมือกันบ้าง เลยไม่แปลกครับที่เราจะได้เห็นนักวอลเลย์บอลคนดังต่างๆนะ มีการถือของขวัญเดินหิ้วของฝากกันเต็มไปหมดมากมายเลยทีเดียว หนึ่งในนั้นก็คือ Gabi กาบริลา บรากา กิมาเรสนะครับ ตำแหน่งตัวตบหัวเสากัปตันทีมชาติบราซิลคนนี้นี่แหละครับ ก็คนนี้นี่เรียกได้ว่าเป็นขวัญใจของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมากจริงๆครับ เพราะว่าได้รับของขวัญจากแฟนวอลเลย์บอลเยอะมากนะครับ ซึ่งทางเพจ Time Brazil ครับ ซึ่งเป็นเพจ Facebook Fanpage อย่างเป็นทางการของคณะกรรมการโอลิมปิกของบราซิลครับ ได้มาสัมภาษณ์ Gabi ด้วยเมื่อช่วงประมาณปลายเดือนสิงหาคมนั่นแหละครับ โพสต์คลิปลงช่วงนั้นนะครับ แล้วก็มาดูของฝากอะไรครับ ซึ่งบรรยากาศการสัมภาษณ์ก็เป็นไปด้วยความสนุกสนานครับ แล้วก็เต็มไปด้วยความประทับใจเลย แล้วก็เห็นได้ชัดเลยครับว่าของฝากที่ทาง Gabi ได้รับเนี่ยมันเยอะมากจริงๆครับ ไม่ว่าจะเป็นยาดม มีตุ๊กตา พวงกุญแจ ขนม ผลไม้ มีเสื้อพื้นเมือง แล้วก็ของอื่นๆอีกเพียบเลยครับ แล้วก็สุดท้ายพิธีกรก็เหมือนพูดแบบติดตลกว่าโอ้โห แล้วอย่างนี้เนี่ยจะเอากลับบราซิลหมดได้ยังไงเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็สนุกสนานกันมากจริงๆครับ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าแฟนกีฬาชาวบราซิลที่เขาเห็นคลิปของฝากเยอะแบบนี้แล้วเนี่ยเขามีความเห็นยังไงกันบ้างครับ เริ่มที่คนแรกครับ เขาบอกว่าแฟนกีฬาที่ไทยน่าทึ่งมาก ต่อมาครับคนนี้น่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นนะเขาบอกว่าประเทศไทยฉันรักคุณนะครับ แล้วก็มีรูปหัวใจธงญี่ปุ่นแล้วก็ธงบราซิล ต่อมาครับคนนี้บอกว่าผลไม้ที่เอามาให้ดูเนี่ยเรียกว่าเงาะ อันนี้เขาใช้คำว่ารัมบูแตนนะครับ ซึ่งมีคุณค่าทางโภชนาการมากนะครับ อีกคนก็บอกว่ารักเลยนี่ ต่อมาครับเขาบอกว่าไทยบราซิลเราอยู่ด้วยกัน Gabi เป็นที่รักของทุกคนทั่วโลก ต่อมาครับคนนี้บอกว่า Gabi ต้องหาโรงแรมเพื่อเก็บของที่เธอได้มา มันวิเศษมาก <laughs> ก็คือแบบว่าคงแบบชื่นชมครับโอ้โหให้ของมาเยอะต้องแบบต้องเช่าห้องเพิ่มอะไรเงี้ยนะอืมต่อมาครับคนนี้บอกว่าประเด็นมันไม่ใช่แค่คนไทยนะมันเกี่ยวกับ Gabi เองมากกว่าเธอมีความเห็นอกเห็นใจมีความอ่อนหวานเข้าถึงได้อ่อนน้อมถ่อมตนเห็นได้ชัดว่านี่คือสิ่งที่น่าหลงใหลและทำให้ทุกคนตกตะลึงแล้วก็มีแฟนวอลเลย์บอลน่าจะเป็นชาวไทยครับบอกว่าแต่ประเทศไทยเนี่ยก็เป็นดินแดนแห่งน้ำใจนะประมาณว่าแบบเออไม่ใช่แค่แบบว่าเพราะเป็น Gabi คนเดียวหรอกอาจจะเป็นเพราะคนไทยด้วยที่เขามีน้ำใจในการเอ่อมอบของขวัญมอบของที่ระลึกอะไรแบบนั้นนะครับ ต่อมาครับคนนี้บอกว่ามันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากคุณคู่ควรกับมันจริงๆทัศนคติที่ดีงามของคนไทย Gabi คุณใจกว้างมากขอพระเจ้าอวยพรคุณและเพื่อนร่วมทีมของคุณที่ทุ่มเททุกอย่างเพื่อขึ้นสู่โพเดียมคืออันนี้นะครับเขาโพสต์มาก่อนที่การแข่งขันจะจบแล้วครับก็โอเคแล้วว่าบราซิลอาจจะไม่ได้แชมป์ก็จริงแต่ว่าถึงยังไงครับก็ดีพอที่จะได้ขึ้นไปบนโพเดียมแล้วก็คว้าอันดับสามของทัวร์นาเมนต์นี้ไปครองครับต่อมาครับคนนี้บอกว่าผลไม้นี้อร่อยนะครับอันนี้เขาน่าจะหมายถึงตัวเงาะนั่นแหละครับต่อมาครับเขาบอกว่าขอขอบคุณประเทศไทยสำหรับความรักที่มีต่อ Gabi และชาวบราซิลทุกคนนะครับอีกเมนก็บอกว่าเจ๋งมากแฟนคลับน่ารักมากคุณสมควรได้รับมันต่อมาครับคนนี้บอกว่า Gabi ต้องจองห้องเพิ่มซึ่งฉันคิดว่าเนี่ยไม่ควรเก็บของขวัญนนี้ไว้ในบ้านนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะกลายเป็นของสะสมไปแทนคงมาแนวแบบหยอกๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เขาบอกเพิ่มว่าเอ่อน่าจะเอาไปแจกจ่ายให้กับเด็กๆที่ด้อยโอกาสเพราะว่าพวกเขาต้องชอบมันแน่ๆอีกอย่างหนึ่งฉันก็มั่นใจว่าคนไทยคงรู้สึกดีเช่นกันจุ๊บๆนะ Gabi เธอเก่งมากนะครับก็มีการแนะนำเพิ่มเติมครับว่าเยอะไปถ้าเกิดไม่อยากจะเก็บก็อาจจะเอาไปแจกจ่ายให้เด็กที่ด้อยโอกาสแต่ว่าผมว่าในมุมของนักกีฬาเนาะถ้าได้ของมาเขาก็คงอยากเก็บไว้เป็นที่ระลึกถึงแฟนๆอะไรประมาณนี้นะครับ ต่อมาครับคนนี้บอกว่าเราจะได้เห็นของขวัญพวกนี้ที่สนามบินใช่ไหม Gabi เออโอ้โห เยอะจริงๆผมเห็นแล้วเท่าที่เห็นนะมันเยอะจริงๆซึ่งการจะเอาไปได้นี่ ผมว่าอย่างน้อยต้องซื้อน้ำหนักเพิ่มหรือไม่ถ้าเกิดไม่ซื้อน้ำหนักเพิ่มก็คงต้องแบบว่าแพ็คแล้วก็แบบส่งเรือไปอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะแบบสะดวกกว่าซึ่งก็ไม่รู้นะว่าจะได้เห็นที่สนามบินหรือเปล่าแต่เชื่อว่าคงไม่ได้เห็นทั้งหมดหรอกเนาะ <laughs> ต่อมาครับคนนี้มาแนวตัดพ้อครับก็บอกว่าคุณสมควรได้รับมันจริงๆขอแสดงความยินดีด้วยนี่คือความรักที่นักกีฬาชาวบราซิลทุกคนควรได้รับจากแฟนในประเทศเรา สำหรับการรับใช้ชาติ ที่มาพร้อมความสำเร็จมากมายแต่ว่ามันไม่ใช่แบบนั้นมีแต่นักกีฬาต่างชาติเท่านั้นที่ได้รับความเคารพเช่นนี้อ่าก็คงแบบว่ามาแบบตัดพ้อหน่อยว่าเออทำไมทำไมแฟนกีฬาบ้านเขาไม่ทำแบบนี้บ้างอะไรเงี้ยมั้งครับเออใครรู้เพิ่มเติมนะลองลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันครับ ต่อมาครับคนนี้บอกว่าช่างสวยงามเหลือเกินเธอสมควรได้รับความรักทั้งหมดนี้มันวิเศษมากทั้งในและนอกสนาม นะครับสุดท้ายครับคนนี้มาฉีกเลยครับบอกว่าเออพิธีกรก็ตัวสูงเหมือนกันนะเนี่ยอีกคนก็บอกว่าเออดูดีทั้งคู่เลย <laughs> ก็มีการแซวพิธีกรซึ่งเขาก็ตัวสูงจริงๆนะดูจากในรูปอะไรเงี้ยครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับความเห็นของแฟนกีฬาชาวบราซิลซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นไปในทางของการชื่นชมแฟนกีฬาชาวไทยแล้วก็ Gabi ครับว่าเธอสมควรที่จะได้รับความรักแล้วก็ความพิเศษแบบนี้จริงๆในขณะที่หลายคนครับก็แซวเรื่องของขวัญที่เธอได้มาเยอะมากบางคนครับก็บอกว่าผลไม้ที่ชื่อว่าเงาะเนี่ยที่ Gabi ได้รับมาครับมันอร่อยมากประมาณว่าคงเคยลองชิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับส่วนชาวเน็ตบ้านเราครับโดยเฉพาะแฟนๆวอลเลย์บอลชาวไทยครับฟังคอมเมนต์แบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับว่าคือผมก็ไม่รู้ว่าในมุมของแฟนวอลเลย์บอลชาวไทยที่นำของขวัญไปให้แฟน ให้นักกีฬาคนอื่นหรือว่านักกีฬาไทยเนี่ยมันมีโมเมนต์แบบนี้กันบ้างหรือเปล่ายังไงลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยละกันนะครับก็ส่วนคนไหนครับที่ฟังแล้วอยากจะให้กำลังใจเราในการทำคลิปแนวนี้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องพา Comment and Story กันด้วยนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรน่าสนใจแล้วก็จะเอามาเล่าให้ฟังกันเรื่อยๆแล้วกันสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับ